องค์การเภสัชกรรมร่วมกับมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก สนับสนุนทุนการศึกษาด้านเภสัชกรรมค่ะ นายแพทย์พิพัฒน์ยิ่งเสรี ประธานคณะกรรมการองค์การเภสัชกรรม นายแพทย์สมชัย พิญโยพรพาณิชย์ กรรมการ และนายแพทย์สุวัฒน์ เซียสิริวัฒนา ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับมูลนิธิสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก โดยพระธรรมทัชมุนี ประธานกรรมการมูลนิธิ ในการสนับสนุนทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาเภสัชกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยของรัฐจำนวน 7 แห่ง โดยสนับสนุนทุนสถาบันละ 1 ทุน ทุนละ 50,000 บาท แก่นักศึกษาชั้นปีที่ 2 ต่อเนื่องจนจบการศึกษา และสนับสนุนทุนรางวัลเกียรติยศแก่บัณฑิตเภสัชศาสตร์จำนวน 100,000 บาทต่อปี โดยมูลนิธิจะคัดเลือกจากบัณฑิตเภสัชศาสตร์ทั่วประเทศ การสนับสนุนทุนครั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์ไทย และเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเพื่อสังคมที่องค์การเภสัชกรรมดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องค่ะ